ใช่พูดเลยถ่ายเลยอ่ะกดกดแล้ว
ฮะ ฮะ
กดแล้ว
เดี๋ยวเวลานั่งกับตรงบันไดเด้กดยัง
เอาเดี๋ยวเอาเอากดแล้วกดแล้วใช้ตันเลย
โอ้โห ตาตาพระคุณตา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 เห็ดโคนโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ตายเจ้าพระคุณจะเออ โอ้เห็ดแป้งนี่แหละอืม โอ้ย
ใช่มันได้ประกาศแล้วก็พูดกัน
เนาะ โอ้ยอะไรกันนี่ครับเนี่ยครับเห็ดโคนครับ
รอรอใช้ต้องเดิน
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีชาวเห็ดโคนเพชรบุรีกลุ่มเห็ดป่าเห็ดโคนเพชรบุรีเห็นภาพดีอย่าเพิ่งตกใจครับวันนี้วันที่แปดแปดไหน
แปดพฤศจิกา
แปดพฤศจิกายนสองห้าหกสามเวลาห้าโมงเช้าห้าโมงเช้าปะ
ห้าโมงฟ้าหน่อย
ห้าโมง อุ้ยเกือบห้าโมงอีกห้านาทีนี่ทีมแอดภูผา การันตีฟอร์มมันในของแท้แน่นอนนี่ นี่
แจ้งชื่อแจ้งชื่อหรือใครอ่ะนี่คืออะไร
ดูเห็ด ดูเห็ด นะนี่คือปลาสถานอ่านูนยา ปลาปลาลั่นอ่า
อืม
อ่า ดูกันนะครับนี่ไม่มีเน็ตไม่ไล่สดแล้ว โอ้โหตกแท้จะให้ดูเลยนี่วัวเห็ดดุมไปเลยเจ้าพระคุณเถอะคือ ใครเห็นภาพดีจะหลอกโอ้โห
เตรียมเหยียบผักไงมันเนี่ย
เหยียบหางต้องเห็นอันนี้มันโดโดนะ
นี่หรือเห็ดโคนใครเหยียบผักนะมันเห็นนี่วิ่งตุ้มอ่ะ
พอโดนหางโดนหางใหญ่
เนาะ อืม
อืม
โอ้ปักเวทปักเวทมีจุนี่มีประจับคุม
เป็นเป็นเหลาเลยเห็นแบบนี้นั่นเราวิ่งอ่ะ
อ่า นี่
มึงจะวิ่งทำไม
เอาแค่นี้ นี่ครับโอ้โหตะลอนเลยครับสวย สวยหนังงามนะระดับหนังงามแปลงเนี่ยหนังงามจริง นี่นี่
นั่นนั่นสองสามหม้อนั่นนั่น
นี่แน่น แน่นแน่น บอกเลยว่าแน่นจริงๆนี่ เดี๋ยววีโอทรงยากเนี่ยโอ้โห เอาเอาล็อกดูล็อกดู
กดตุ่มแดงกดกดตรงกลาง
ฮะ